ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้เรามาดูสิคะว่าเป็นข้อความของใครจากใครถึงใครนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ เช่นเคยนะคะ พี่เมย์จะเปิดข้อความจากไพ่นะคะทาโร่10 ข้อความนะคะ แล้วก็ 3 ข้อความนะคะ จากไพ่เทวดานางฟ้าหรือ Romance Angel นะคะ เป็นคำแนะนำนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็เราจะเปิดไพ่นะคะอีก 6 ใบจาก Teen Angel นะคะให้คำแนะนำนะคะโดยภาพรวมนะคะของการใช้ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะก็ดูได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาดูสิคะว่าข้อความวันนี้นะคะ10 ข้อความที่เราจะเปิดต่อไปนี้เป็นข้อความของใครนะคะ ใครส่งถึงใครนะคะ มาดูกันค่ะว่า 10 ข้อความนั้นนะคะ จากเขาถึงคุณมีอะไรบ้างนะคะ มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ในวันนี้นะคะ ด้วยความแม่นยำนะคะ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำของไพ่ทาโร่ขอ 10 ข้อความจากใครคนนั้นนะคะ จากเขาที่ส่งถึง FC พี่เมย์หน่อยค่ะ ขอ 10 ข้อความค่ะ มีข้อความอะไรบ้าง 10 ข้อความนะคะ 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ 8 9 10 มาดูข้อความแรกนะคะ ข้อความแรกไพ่ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบแรก เป็น 8 เหรียญนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะว่าความรักที่มีให้กับคุณนั้นนะคะ มีมากมายเหลือเกิน แล้วเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ และตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าถ้าเขานะคะในจังหวะเวลาที่เขาใช้เวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ กับคุณนั้นนะคะ มาถึงณตอนนี้เขาค่อนข้างมั่นใจ แล้วก็มีความรักมั่นคงให้กับคุณ อยากจะให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ในความรักของเขานะคะ ความรักของเขาที่มีให้มันเป็นความรักที่มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่แบบรักฝังใจ รักแล้วรักเลย รักแบบผู้ใหญ่ รักแล้วคนคนนี้นะคะ การที่จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เขาจะใช้ทั้งเหตุผลแล้วก็ใช้ทั้งหัวใจนะคะ อยากจะให้คุณได้รับรู้นะคะว่าพลังงานของเขาความรักที่มีให้คุณนั้นนะคะ มันเป็นความรักที่หนักแน่นและเชื่อมั่นเชื่อใจในความรักของเขาได้เลยนะคะ อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะว่าบางครั้งบางเวลานะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าขี้หึงไปหน่อยนะคะด้วยพลังงานของความรักที่มีให้คุณนะคะมันอาจจะมีบางครั้งบางคราวที่เขาอาจจะมีความหวั่นไหวเวลาที่คุณนะคะไปใกล้คนอื่นนะคะเขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเขาหึงคุณเขาหวงคุณไม่อยากให้ใครมาใกล้นะคะแล้วก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปเขากลัวว่าคนอื่นจะมาหลงรักคุณนะคะแล้วมาทำให้คุณใจอ่อนในความรู้สึกของเขาที่มีความรักให้คุณคือหัวใจของเขาหยุดไว้ที่คุณ แล้วก็หวงแหนคุณมากดูนะคะไพ่4เหรียญนะคะเป็นไพ่ที่แบบว่า กอดเก็บเหรียญไว้แล้วก็หยุดนิ่งไว้ที่เนี่ยคือไม่อยากให้ใครนะคะ ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้คุณแล้วเหรียญน่ะเขาเรียกว่าอะไรวางไว้ที่หัวของเขาด้วยหมายความว่าอะไรเป็นความรักที่มีคุณค่าแล้วก็เทิดทูนในความรักครั้งนี้หยุดหัวใจไว้ที่เธอนะคะไม่มีความรักไปให้ใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งด้วยนะคะพลังงานของเขาเขาหวาดระแวงเวลามีใครเข้ามาใกล้คุณอ่ะเขากลัวว่าคนคนนั้นจะมาตกหลุมรักคุณแล้วมาทำให้ ความรักของคุณทั้งคู่อ่ะเขาเรียกว่ามันสั่นคลอนซึ่งเขาอ่ะไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่อยากให้คุณรู้นะคะไม่อยากให้คุณไปใกล้กับใครไม่อยากให้คุณน่ะปล่อยให้คนอื่นเข้ามาใกล้ตัวคุณหรือไม่อยากให้คุณหว่านเสน่ห์กับใครประมาณนั้นนะคะพลังงาน ขี้หึง <laughs> อยากให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่เขาหึงหวงในตัวคุณก็คือเพราะว่าเขารักคุณนะคะและอยากจะบอกให้คุณรู้ด้วยนะคะว่าคุณคือ The Empress คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอยากจะให้เป็นพ่อของลูกอยากจะให้เป็นแม่ของลูกไม่มีใครอื่นใดเลยนอกจากตัวของคุณเท่านั้นนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress หมายความว่าคุณคือคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เขามองว่าเป็นคนที่เหมาะสมนะคะที่เขาจะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยนะคะเป็นคนที่เขาวางแผนนะคะที่จะแต่งงานด้วยก็คือคุณนั่นเองนะคะไพ่ The Empress ก็คือไพ่ของคนที่ มีพลังงานของคนที่สามารถนะคะที่จะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ ให้การสนับสนุนของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ อาจจะเป็นช่วงนี้จังหวะเวลาที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันหันหลังให้กันไปนะคะคนคนนี้นะคะยังคาดหวังนะคะ คือตอนนี้เขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกันแล้วก็หันหลังจากกันไปแต่คนคนนี้นะคะอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะความห่างไกลของเราหรือว่าการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไม่จบนะคะเขายังรอคอยจังหวะเวลาที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ถึงจะมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ความสัมพันธ์ของเรายังไม่จบนะคะแต่ว่าณตอนนี้คิดถึงคุณมากมายนะคะมันอาจจะมีปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างต่อหน้าเขานะตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะมูนนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะตอนนี้คนคนนี้นะคะอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องฝ่าฟันในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากจะให้คุณนะคะเขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจเขานะคะยังเขาต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะคนคนนี้อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่าความห่างไกลของเราหรือว่าการทะเลาะของเรานั้นมันไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นจบลงนะคะความสัมพันธ์ของเรา มันยังไม่จบแน่นอนนะคะเดี๋ยวพี่เมย์ ขอปรับกล้องนิดนึงเพราะว่ากล้องมันเอียงอะ <laughs> ทุกคนพี่เมย์ตั้งกล้องเอียงเองแหละนะคะขอปรับนิดนึงนะคะอ่ะโอเคนะ ขอให้เห็นไพ่ นะคะ เดี๋ยวนะ ขอให้เห็นไพ่ได้ทุกใบเนาะอ่าฮะนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะเรื่องราวที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ใช้วาจาคำพูดนะคะด้วยคำที่เขาเรียกว่า แล้วก็เกิดทะเลาะกันขึ้นนะคะแล้วก็ห่างไกลกันขึ้นแต่คนคนนี้อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะว่า เขานะคะ ไม่ได้ติดใจนะคะหรือว่าโกรธหรือว่าอะไรเลยแต่ตอนนี้มันมีเรื่องราวที่กังวลใจมากกว่าก็คือว่าณตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายอยากจะให้คุณเข้าใจว่าณตอนนี้นะคะถ้าเรายังห่างไกลกันอยู่อยากให้คุณนะคะ เข้มแข็งนะคะแล้วก็วางใจในตัวเขานะคะวางใจในตัวเขาว่าเขาจะทำทุกวิถีทางให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเราทั้งคู่นะคะประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ แล้วก็อยากให้คุณนะคะ เขาเรียกว่าอยากให้คุณรอคอยด้วยอะนะคะไม่อยากให้คุณเปลี่ยนใจด้วยอย่าเพิ่งไปรักใครนะ <laughs> เหมือนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะเรื่องราวของเรามันยังไม่จบนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่ไม่สามารถที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ได้นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่7ดาบแล้วก็เรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ได้อยากให้คุณใจเย็นๆแล้วก็รอคอยเขาก่อนนะคะคนคนนี้นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังไว้ไม่อยากให้คุณรู้ไม่อยากให้คุณร้อนอกร้อนใจแล้วก็เรื่องราวของเขานะคะเขาอะอยากจะให้คุณน่ะเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าเพิ่งไปมีใครนะรอเขาก่อนเขากำลังจะจัดการนะคะทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอยากจะบอกให้รู้ว่าตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เขาอยู่ในเส้นทางของการที่เขาเรียกว่าอะไรพลังงานของเขานะคะ อยากจะบอกให้คุณรู้คือ ตอนนี้พลังงานของเขาอะเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำแบบไหน แต่ว่ารอคอยเขานิดนึงนะคะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ยังมีความรักมั่นแล้วยึดมั่นกับตัวเขานะคะ เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณเท่านั้นคือคนคนเดียวที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย ถ้ามันมีเรื่องราวอะไรนะคะที่คุณลังเลสงสัยนะคะ หรือคุณมองว่าเรื่องราวมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังนะคะ อีกไม่นานนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นน่ะ เขาอะจะบอกทุกเรื่องให้คุณได้รับรู้ คุณจะได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะมีความกระจ่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากให้คุณรอคอยนะคะ และคนคนนี้อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้เขาจะเป็นทุกอย่างให้กับคุณนะคะ จะเป็นคนที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญคือความรักอันไร้เงื่อนไขที่อยากจะเป็นผู้ให้ อยากจะเป็นผู้ดูแล ใส่ใจดูแล แล้วก็ให้คุณทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่สามารถที่จะ support ดูแลนะคะ อุ้มชูเลี้ยงดูคุณน่ะนะคะ ไม่ต้องให้คุณลำบากอะ คือเขาอะจะเป็นคนที่คอยดูแลคุณทุกเรื่อง ไม่ต้องให้คุณลำบากเลยนะคะ เขาอยากจะให้คุณไว้ใจนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเรามีการทะเลาะเบาะแว้งกันห่างไกลกันนั้นนะคะ อยากจะให้คุณอดทนนะคะ แล้วก็รอคอยเขา อย่าเพิ่งให้ใครเข้ามาในชีวิต รอเขาได้ไหม อีกไม่นานเขาจะกลับมานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เห็นอัศวินคนนี้ไหมคะ ขี่ม้า เห็นไหม ม้ากระโดดแบบว่าอุปสรรคใดๆไม่กลัวนะคะ เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะอย่างรวดเร็วแบบพายุนะคะ คนคนนี้อยากบอกให้คุณได้รับรู้ว่าสถานการณ์ของเราถึงเราจะห่างไกลกันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ อย่าเอาเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะมาเป็นประเด็นที่มาทำให้เราต้องเลิกล้างห่างกันไกล เพราะว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันคือการแค่การทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาความสัมพันธ์ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นี่คือข้อความนะคะ จากเขาคนนั้น คนคนนี้กับคุณน่ะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็อาจจะหันหลังให้กัน แต่ว่าเขายังบอกให้คุณ อยากบอกให้คุณได้รู้ว่า การที่เราห่างกันไกลหรือถอยหลังกันไป มันไม่ใช่เลิกกันนะ ความรู้สึกเนี้ยนะคะ ความรักของเราเส้นทางของเรามันยังไม่จบ แล้วเขาจะกลับเข้ามา เขาจะทำทุกอย่างนะคะ ให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา เดี๋ยวพี่เมย์ขอกินน้ำแป๊บนึงนะทุกคน เขาจะทำทุกวิถีทางนะคะ ที่จะกลับมาในเส้นทางชีวิตของคุณ แล้วจะกลับมาเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ คือเขาไม่อยากให้คุณน่ะ เปิดใจให้กับใครนะคะ ห้ามอย่ามีใครที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ หรืออย่าไปมีใจให้ใครอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าตอนนี้ขอให้เข้มแข็งแล้วก็รอคอยการกลับมาของเขานะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าเขาจะกลับมาแน่นอนในเร็วๆนี้ แล้วหลังจากที่เขากลับมาการพัฒนาความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพราะตอนนี้ในทิศทางของเขา มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางที่ดีขึ้น แล้วเขาจะกลับมาเป็นผู้ให้นะคะ ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel 3 ใบนะคะ ว่าไพ่ Romance Angel นะคะ จะให้คำแนะนำหรือว่าอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรนะคะ ข้อความของใครเนาะ ทะเลาะกัน แล้วก็งอนง้อกัน รักนี้ยังไม่จบนะคะ อย่าคิดว่ามันจะจบ เขาไม่ยอมจบนะคะ ทะเลาะกันก็คือทะเลาะกัน เขาบอกว่ามันก็แค่ทะเลาะกัน เดี๋ยวเราก็กลับมาคืนดีกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วยนะคะ คุณคือพ่อของลูก คือแม่ของลูก เขาบอกว่าแบบนั้นนะคะ รอคอยเขานิดนึงนะคะ เรามาดูนะคะ ไพ่บอกว่าอะไรคะ ฮันนีมูน คุณจะได้มีเวลาไปใช้ด้วยกัน ได้มีจังหวะเวลาที่จะใช้เวลาส่วนตัวอยู่ด้วยกันนะคะ ทำความเข้าใจกันนะคะ แล้วไพ่ใบที่2 ขึ้นมาบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไพ่โซเมทขึ้นนะคะ แล้วมาดูไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่ใบที่3บอกว่าอะไรคะ Healing Family Issue นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรือเรื่องปิดบังซ่อนเร้น หรือบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวของฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็เป็นไปได้ ที่บางครั้งบางคราวอาจจะพูดหรืออาจจะบอกไม่ได้นะคะ หรืออาจจะบอกไปไม่ได้ อาจจะต้องปิดบังไว้ก็เป็นไปได้นะคะ เพื่ออะไรรักษาความรู้สึกของคนทั้งคู่นะคะ แล้วก็พลังงานของคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ทะเลาะกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันยังไม่จบ เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ ว่าเขาจะกลับมาแน่นอน แล้วจะมาเป็นผู้ให้นะคะ มาเป็นคนที่เขาเรียกว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วด้วย แต่ว่าจังหวะเวลานี้เขาอยากจะให้คุณนะคะ มีจิตใจมั่นคง แล้วก็ไม่ปล่อยโอกาสให้ใครเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณทั้งคู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Teen Angel กันนะคะว่าไพ่เทวดานางฟ้านะคะ ที่ปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในจังหวะเวลานี้นะคะ ในเรื่องราวนะคะของคุณนะคะ ชีวิตนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะให้คำแนะนำหรือว่าเทวดานางฟ้าของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะให้คำชี้แนะ หรือว่ามีถ้อยคำใดที่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ กับไพ่6ใบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่6ใบจะมีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ออกมาแล้วเรามาดูกันนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าอะไรคะ Treat yourself นะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ดี ให้ใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ให้ดูแลรักษาใจตัวเองนะคะ ให้ตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลตัวเองก่อนนะคะ เป็นหลักเลยนะตอนนี้ ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ คุณอยู่ หรือว่าคุณมีเรื่องราวอะไรนะคะ เทวดานางฟ้านะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยปกป้องคุณบอกคุณว่านะคะ ให้ใส่ใจดูแลตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเอง ให้ตัวเองคือคนที่สำคัญที่สุด ให้รักตัวเองก่อนนะคะ ไพ่ นี่คือไพ่ใบแรกนะคะ เรามาดูไพ่เทวดานางฟ้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะพูดคุยอะไรกับคุณ มีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เรามาดูนะคะ ใบที่สอง ใบที่สอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกว่าอะไร ใบที่สองนะคะ บอกว่า Family Time นะคะ จังหวะเวลานี้คุณจะต้องให้เวลากับครอบครัวนะคะ หันมาใส่ใจดูแลตัวเอง แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวนะคะ เพราะพลังงานความรักจากครอบครัวนะคะ จะเป็นพลังงานที่จะเติมความรักให้กับคุณนะคะ ได้มีความรักนะคะ เขาเรียกว่าความรักจากครอบครัวมันเป็นความรักหรือมันเป็นพลังใจที่สามารถเติมพลังให้กับคุณนะคะ ที่จะมีความเบิกบานในใจแล้วก็มีความสุขอย่างบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ มาดูไพ่ใบที่3นะคะ เทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าอะไรคะ ไพ่ใบที่3บอกว่า Electronic Overload นะคะ ให้หยุด ตัวเองจากการที่ท่องสื่อโซเชียลอะนะคะ เขาเรียกว่า คุณใช้เวลามากเกินไปกับการเกาะติดอยู่กับ โลกอินเทอร์เน็ต นะคะ เวลานั้นนะคะ อยากให้หยุดเขาเรียกว่า overload ก็คือใช้เวลามากเกินไปนะคะ เกาะติดอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เป็นสื่อโซเชียลหรือสิ่งแวดล้อมปัจจัยภายนอกมากเกินไป ให้กลับมาอยู่กับตัวเองใช้เวลานะคะ กับการอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะใช้เวลาไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับธรรมชาตินะคะ ให้หยุดนะคะ เขาเรียกว่าหยุดการ อยู่กับสื่อออนไลน์นะคะ ให้มีจังหวะเวลามีชั่วโมงที่อยู่กับตัวเองนะคะ ให้อยู่กับสื่อออนไลน์ให้น้อยลงนะคะ เพราะนั่นน่ะมันอาจจะทำให้คุณนะคะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเสียพลังงานชีวิตนะคะ ไปกับสื่อออนไลน์เยอะเกินไป โดยที่คุณนะคะ ไม่ได้เพิ่มพลังงานนะคะ เขาเรียกว่าพลังงานธรรมชาติหรือพลังงานกระแสสั่นสะเทือนอันเป็นพลังงานแห่งบริสุทธิ์ ความรักอันบริสุทธิ์การเชื่อมโยงกับธรรมชาติจะทำให้พลังงานของคุณนะคะ มีพลังงานการสั่นสะเทือนในระดับสูง ที่จะสามารถทำให้เยียวยาจิตใจของคุณ และทำให้หัวใจของคุณเบิกบานและมีพลังงานที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ และนั่นคือเทวดานางฟ้าบอกว่าให้คุณลดชั่วโมงของการเล่นสื่อโซเชียลออนไลน์ลงบ้างนะคะ อย่าไปใส่ใจกับมันให้มาก ให้ดูจังหวะแบ่งเวลานะคะ ว่าคุณใช้นะคะ เวลากับสื่อออนไลน์เยอะเกินไปนะคะ และไพ่ใบที่4นะคะ เทวดานางฟ้าบอกว่า listen to your feeling นะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณคืออะไรนะคะ ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วถามตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่นะคะ แล้วความรู้สึกจริงๆที่อยู่ข้างในตัวตนที่แท้จริงของคุณในแก่นแท้ในจิตใจของคุณนะคะ คุณต้องการที่จะรู้สึกแบบไหน อยากจะรู้สึกอะไร ให้ฟังเสียงความรู้สึกของตัวเอง แล้วให้เยียวยาตัวเองนะคะ ให้มองตัวเองในสิ่งที่ตัวตนของตัวเองเป็นอยู่นะตอนนี้ความรู้สึกที่คุณเป็นนะคะ แล้วแท้ที่จริงแล้วความรู้สึกนั้นเป็นความรู้สึกที่คุณต้องการไหม ส่วนลึกจริงๆแล้วความรู้สึกที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร และให้ฟังความรู้สึกจากข้างในส่วนลึกในแก่นแท้ของจิตใจว่าคุณต้องการรู้สึกแบบไหนแล้วให้ทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้ฟังความรู้สึกของตัวเองว่าแท้ที่จริงนะคะ คุณรู้สึกอะไรอยู่แล้วให้ทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ เรามาดูไพ่ใบที่5นะคะ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่า listening นะคะ เมื่อสักครู่ไพ่บอก listening ก็คือ listening to your feeling ก็คือให้ฟังความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า listening นะคะ listening เป็นคำคำเดียวหมายความว่าให้ฟังนะคะ หยุดฟัง หยุดอยู่กับตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ฟังที่อยู่ในความเงียบนะคะ ฟังเสียงตัวเองจากข้างในของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือให้ลองฟังบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังค้นหาคำตอบ แล้วคุณบังเอิญไปได้ยินได้ฟังบทสนทนาของใคร หรือมีใครบางคนฮัมเพลงมาในท่อนที่แบบมันเป็นคำตอบ หรือนะคะอาจจะแบบได้ยินได้ฟังนะคะ เสียงคนคุยกันนะคะ หรืออะไรเสียงอะไรที่ผ่านมามันเป็นจังหวะเวลาที่มันอาจจะบ่งบอกอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเป็นทรายสัญญาณนะคะ หรือพลังงานจากจักรวาลที่มาสื่อหรือว่านำทางคุณ ให้คุณได้ฟังแล้วก็ได้คิดนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณได้ยิน แล้วคุณฟังนั้นมันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันอะไรกับการตัดสินใจกับสถานการณ์ของคุณที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ นั่นคือทรายสัญญาณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คุณหยุดอยู่เงียบๆแล้วก็ลองรับฟังเสียงรอบข้าง หรือแม้กระทั่งเสียงภายในจากจิตใจตัวตนขั้นสูงของคุณว่าจิตใต้สำนึกหรือตัวตนขั้นสูงของคุณนะคะกำลังนำทางอะไรคุณอยู่นะคะ แก่นแท้ในตัวตนของคุณกำลังบอกให้คุณทำอะไรนะคะ นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณลองฟังนะคะ เป็นผู้ฟังนะคะ เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะว่าเทวดานางฟ้าของคุณนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ สิ่งที่เทวดานางฟ้าอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะ ในตอนนี้นะคะ คือเรื่องอะไร ใบที่ 6 ใบสุดท้ายนะคะ Self Love นะคะ ให้รักตัวเองให้มากๆนะคะ การที่คุณนะคะมอบความรักให้กับตัวเอง เมตตาตัวเอง สงสารตัวเองนะคะ มันจะเป็นหนทางที่คุณจะสามารถพบทางออกในทุกๆสิ่งนะคะ การที่คุณรักตัวเองนะคะ มันจะเป็นหนทางหรือเป็นแสงสว่างที่ทำให้คุณได้พบทางออกกับทุกการตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้าคุณตั้งต้นอยู่ที่การที่คุณรักตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้ตัวเองของคุณนั้นมีความสุขอย่างที่สุดนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือไพ่เทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะจาก Romance Angel เรื่องเกี่ยวกับความรักและไพ่นะคะ จากเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ มาให้คำแนะนำแล้วก็ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะมองหาคำตอบหรือเรื่องราวหรือคำแนะนำนะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำจากเทวดานางฟ้าและก็ข้อความจากคนคนนั้นของคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่เมย์ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ